ไม่มีอะไรพ่อไม่ได้เรียก
ไปทำอะไรกันลูก
ทำไมลงไปตรงนั้นล่ะลูก
ไปหาปลามาเถอะ
เอาจาก
โอ
น้องก็เลยลง้ไปหัน
มันว่าจะไปเอาปลาให้ลุงกับปลากิน
เออ ปลาอะไร
ตกน้ำท่วม
ปลาบุ๊บบุ๊บก็มีนะ อันที่มันจะทำให้มีฟองออกมา
ปลาบุบบุบมาเถอะ ปลาบุบบุบยังเนาะวันนี้ <laughs> น้อยๆก็ย่างไปน้ำเขา
อายุครับ อายุครับ ทำอะไร
เฮ้ยเจ้าปลา
สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับผม มื้อนี้มีกิจกรรมหน้าบ้านพี่น้อง
กิจกรรมหน้าบ้าน
เด็กน้อยเล่นกันพุ่นนะครับสิมาตำซั่วทะเลดองพี่น้อง ดองเองน้องเบียร์อยากอีกละมา เบิ่งครับอุปกรณ์นะครับเด้อ
โอ้โห เห็นนะคะ
ครับ อ่า เต็มเลย
แสงลงพอดีนะ
<coughs>
อืม
ดองเอง
มีเส้นขนมจีน ตำอยู่หน้าบ้านเนี่ยค่ะพี่น้องคะ
อยู่หน้าบ้านครับเอาเนาะครับเนาะ
<laughs> ว่าอยู่
ทำกันนะครับเด้อพี่น้อง ตำลงไป แซ่บๆกระเทียมนี่ก็ต้องตำก่อน ตำจังหน่อยให้มันติดละเอียด ตำมะเขือเทศมันละเอียดนะพี่น้องเนาะอืม ไล่แตกน้ำมันนี่ก็ดี ลองมาลงไป ไป อุ้ยแนวดองเนี่ย นัว น้ำตาลไปนี่
นึกว่าผงชูรส
บุ้ยเพิ่นเลยเนาะ เพิ่นนี่ หัวแห้งบ่มีอยู่ อันนี้น้ำ น้ำมะขามเปียก เออ สิ่งสำคัญพี่น้อง ปลาร้า คุณตั้มมี่ สั่งเลยเลยครับพี่น้องพี่น้องสั่งเลยครับ สั่งเข้ามาได้เลยในเพจ จัก
จักโบก
สองเครื่องพอ สองบวกเครื่องพี่น้อง ตามแบบนี้ พี่น้องเออสีครับนะสี ครับ ผมคงกินโดนไรล่ะเนาะ <laughs> เนาะครับเนาะ อ่ะ ขนมจีนครับขนมจีนตำมี่สั่งเข้ามาได้ที่กันครับผมในเพจ
เส้นเหนียวหนึบหนับเหนียวพันกันไส้
<laughs> สั่งเข้ามาในเพจได้ที่กันนะครับเด้อนี่ก็ดี อืม อืมบานนี้ บานนี้ ที่สำคัญนะครับนะ ใส่ ผลไม้ลงไป <laughs> บ่แม่นครับ มะเขือเทศ เขือเทศราชินีแล้วก็ที่สำคัญนี่ครับเอ้ย อืม น้ำดองนี่ก็ใส่รสพี่น้องน้ำน้ำดองซีอิ๊วนี่หอมแซ่บโอ้โห คุณเบียร์ติดใจ เพิ่นว่าสั่งมาเป็นตัวหน้าประปาเพิ่นว่า <laughs> ใส่ได้นะครับ ใส่เลย อือหือ นี่ล่ะ อือหือ ระช่วย <laughs> โอ้ยใส่ละเสียงเพลงมีแต่เสียงตัดหญ้า <laughs> พี่น้อง อย่าว่าเด้อพี่น้องเด้อมักม่วนครับ ซิมก่อน ว้าย ไปกินน้ำกันครับพี่น้อง ของเสีย โอ้โห สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อพี่น้องสุขูส่วนครับมาพอกันคือเก่ากับเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง มื้อนี้ น้องเบียร์เพิ่นอยากกินตำซั่วทะเลดอง จัดให้เพิ่นครับมื้อนี้ อ่ะพี่น้องไปแซ่บๆนำกันนะพี่น้องเนาะ
มาเด้อจ้ะแซ่บๆนำกันค่ะ
อ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้าสวัสดีไง
อืม ไม่ไม่เห็น
สวัสดีครับ ความรัก
กินด้วยไหม
อืม เออไม่ครับไม่ครับ
ไปไหนมา
ผม
ไปไหนมา
ผมอุตส่าห์ไปจะหาปลาให้เจอให้
<laughs>
เออ
ให้พ่อแม่กินหน่อย
หาปลาสิไปหาปลาให้พ่อแม่
อืม เด็ดคือเถอะเนาะ
อื้อหัวเท่าบักแข้ง
แซ่บๆกันนะพี่น้องครับ
บ๊ายบาย
เส้น ครับ พี่น้องเส้นตำมีนะครับเด้อ ปลาแดกตำมีสนใจ ทักเข้ามาในเพจได้ครับ
อื
หรือ add ไลน์น้องเบียร์ได้เลยครับผม
ม
add ไลน์เพจได้เลย อืม
กุ้งแซ่บแห้ง หนึบหนับ <laughs> พู้นน่ะ เส้นเหนียวหนึบหนับเหนียวพันยันไส้ <laughs>
แซ่บพี่น้อง
หืม
อืม เสียงคนหน่อย อืมสอง อืม
สู้กันกะเอื้อย
ตัวใหญ่ๆครับ
อืม
ครับ
แซลมอนดองค่ะพี่น้อง แซลมอนดอง ดองซีอิ๊วเกาหลีเด้อค่ะ
ครับ
ฉ่ำๆเลยค่ะ
บรรยากาศตอนแรกนี่พี่น้อง
อืม อืม โอ๊ย ฟิน
ครับ
เส้นขนมจีนน่ะ พู้นน่ะ เอื้อย
อืม พี่น้องสองอย่างมึงเลย
บรรยากาศตอนเย็น น้อง มื้อนี้สิให้หนุ่ยกินสองคลิปค่ะ
หืม
หลานอยากกินหมูกรอบ สิให้น้องจ๋ากินหมูกรอบกับลุงเพิ่น จัดไปเลยสองเมนู
อยากกินเป็นว่า อุ้ยแซ่บไปดีพี่น้อง ทะเลดองเป็นอะไรที่อร่อยมาก
เนาะ มันฉ่ำๆหนึบๆ
พี่น้องครับอืม
หืม บักเขือเทศจ้ะแซ่บแซ่บ
หอม หอมซอสซีอิ๊วน้ำ
ขอ ห่อ ห่อผักจ้ะ คำนี้จ้า อืม อืม
ครับ
อืม
บางสอนบ่เลยดีหรอ
อืม อร่อยมาก
อืม
อืม
บางสอนบ่เลยเลยเนาะ
อากาศ
อืมลมพัดโอ้อากาศดีแฮงพี่น้อง หืมไปละ <laughs> ลมพัดไปละอากาศดีแฮง
ป้าว่าฝนจะตกไหม
ไม่น่าตก
วันนี้ตำใส่แครอท อืม
อืม อืม จับหลายพี่น้อง
อืม
กินคำหน่อยมันบ่แซ่บดอกพี่น้องต้องกินคำใหญ่โลดแม่นบ่อ่อน แต่ก็แล้วแต่ผู้มัก ของแซ่บอยู่กับผู้มัก เนาะ
ถ้าบ่อื่นเดี๋ยวดราม่าอีก
<laughs>
อืม อร่อย กุ้งตัวใหญ่ๆเลยจ้า อันนี้นี่คือว่าหนุ่ย หนุ่ยดองไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ดองไว้แล้วเวลาเราจะกินก็เราก็ออกมาทำกินเนาะ เอาออกมาละลาย
ดองไว้หลายๆแล้วฟีดไว้พี่น้อง
แม่นค่ะ
อืม พี่น้องมึง
อืม
ดองไว้หลายๆแล้วฟีดไว้ มันจะหอม ได้ซอสซีอิ๊วสิหอมเข้าไปข้างในมัน
มันจะแบบ อันเนี้ยเนาะ ไป เป็นการประหยัดเวลาด้วย ไม่อะไรหรอก
แม่นครับ ประหยัดเวลาผู้ใดสำหรับผู้ใดอยากบ่อยากแน่
สำหรับคนที่บ่มีเวลา
อืม
เฮ็ดเทื่อเดียวแล้วก็ อุ๊ย ยาวค่ะ
ผมกับเบียร์สิเฮ็ดประมาณนี้ครับ เฮ็ดไว้ อืม
แบบ
อืม
หลานอยากกินหมูกรอบ ก็เลยว่าหนุ่ยเฮ็ดหมูกรอบกินกับหลาน ป๊าด
พี่น้องเพิ่นว่า <laughs>
โอ้ย พี่น้องจ๋า บ่ได้เว้าโพด พี่น้องเบิ่ง อุ้ย ตอนบักใหญ่ ขออนุญาตนะคะ อืม ฟิน ฉ่ำ หอม มันหอมซีอิ๊วไหม ป๊าป๊า
อืม
หอมน้ำดองมาก หอมน้ำดองแห้งค่ะพี่น้องค่ะ
พี่น้องเพิ่นว่า คือคักเนาะเพิ่นว่า เด็ดน้ำลูกน้ำหลาน คือสิม่วน
อืม
พี่น้องครับเฒ่ามาแล้ว คันบ่อยู่นำลูกหลานสิอยู่นำผู้ใด <laughs> อยู่นำผู้เดียว ก็อยู่ผู้เดียวก็บ่ได้เด้เนาะ
มัน มันเป็นแบบว่า
อยู่กับลูกกับหลานมันเป็นวัฒนจักรไปแล้ว
มันเป็นช่วง
อืม
ช่วง ช่วงวัยรุ่นเราก็จะอยู่กับเพื่อนเสียเป็นส่วนใหญ่ พอมีครอบครัวแล้ว
แม่น
เพื่อนก็มีครอบครัวต่างคนก็ต่างแบบมีครอบครัว
บอกตรงมีความสุขพี่น้อง
นาน ๆทีก็จะเจอกันเนาะ ป๊าเนาะ
อืม ไปอุบล
ไปนำลูกนำหลาน
ได้พ้อลูกพ้อหลาน ก็มีความสุข อยู่บ้านนี่ ได้อยู่นำลูกนำหลานก็มีความสุขพี่น้อง มันหาซื้อบ่ได้เลยครับ
ไปอุบลก็ ไปเที่ยวก็ไปครอบครัวเนาะ ไม่ค่อยได้ไปกับเพื่อน แบบไปกับบิ๊กกับตั้มก็เอา
บางเทื่อบาง อืม
เขาก็เอาลูกไปนำ เราก็เอาลูกไปนำจั่งซี้ ปอนจั่งซี้ก็หอบลูกก็เต็งลูกไปเดะค่ะพี่น้องค่ะ
แต่โอกาสดีๆแบบเนี้ยบางคนอยากมีอยากอยู่กับลูกกับหลานแต่บ่ได้อยู่แต่ก็ให้กำลังใจสำหรับไอ้พี่น้องเนาะแต่ว่าก็ดีใจนำคนที่มีโมเมนต์นี้เนาะ <laughs> เป็นกำลังแรงใจให้ทั้งสองฝ่ายครับพี่น้อง
มันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่ง
ผมก็โชคดีเด้มีลูกมีหลานมัน
อยู่กับ อยู่กับเพื่อนก็ ฟีลแบบอยู่กับหมู่ก็อีกแบบหนึ่ง
อืม
อยู่นำลูกนำหลานก็อีกแบบหนึ่ง
อยู่นำลูกอยู่นำหลานก็เฮ็ดตัวเป็นเด็กน้อยให้เขาจั่งซั้นเนาะ
อยู่กับ เนาะ <chuckles>
ลดวัยเขาเนาะก็ถือโอกาสลดลดรอยเหี่ยวย่นลงไปอีก
ใช่
<laughs> อยู่นำลูกนำหลานเฮ็ดเป็นเด็กน้อยนำเขาน่ะพี่น้องผ่านมาแล้วเนาะมันหวนคืนบ่ได้เด็กน้อยก็เฮ็ดงอแงนำเขาล่ะได้ย้อนวัยนำเขานั่นล่ะหัวเราะนำม่วนหัวเราะม่วนหัวนำลูกนำหลานพี่น้อง
อร่อย อร่อยมาก
อืมกัดมาอืม
เอาแล้ว
บ่อืม
อืม
หอม
อืม
อืมหวานคูณสองพี่น้องโอ้โห
ให้มันเบิด <chuckles>
อืม
หมดพอดีไงแบ่งครึ่งกันมันใบใหญ่
พลังใบบ่อร่อยครับผมพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะพี่น้องเนาะกราบขอโทษขออภัยเด้อครับในการกินบ่สุภาพหรือว่าบ่ถูกต้องหรือกินหมู่มันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์และก็เพจใหม่เพจหนุ่ยเบียร์แฟมิลี่ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้นะครับคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ลาแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs>